สวัสดีครับ วันนี้มีนำเสนออีกเรื่องนะฮะ เกี่ยวกับเรื่อง path download นะครับ ที่เวลาเรา download YouTube เนี่ยของ Google Chrome เนี่ยนะฮะเอาไปไว้ตรงไหนนะครับ ให้ให้ตามมาที่นี่นะครับ ก็เข้าไปที่ ปุ่มนี้นะฮะขวามือนะครับสามจุดนะครับ ไปที่ ตั้งค่านะครับ ตั้งค่า ครับ แล้วก็เลือกชั้นสูงนะครับ เลือก download นะครับ คือปกติ default ของเครื่องเนี่ยมันจะตั้งไว้ประมาณอยู่ที่ไดรฟ์ C นะฮะ นี่ไดรฟ์ C เนี่ยบางทีเราไป download ไฟล์ใหญ่ ๆ มาเนี่ย เราไม่ควรจะเอามาไว้ที่ไดรฟ์ C อีกอันหนึ่งก็คือว่า เดี๋ยวถ้าเกิดเวลาคอมมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันต้อง format มันต้อง format ไดรฟ์ C นะฮะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้มาไว้ที่ไดรฟ์ E นะฮะ ซึ่งซึ่งเป็นไดรฟ์ถัดไปนะครับ ก็ให้เราเปลี่ยนที่นี่เลยครับ เปลี่ยนเลยแล้วก็ไปที่ไดรฟ์ E นะครับ ก็อันนี้อันนี้พอเดียวเพลินผมตั้งโฟลเดอร์นี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็คลิกมาที่คำว่า download แล้วก็เลือก select folder นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ออกปิดได้เลยครับ ครับประมาณนี้ครับ